ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันพระที่ 14 มีนาคม 2566 แรม 8 ค่ำเดือน 4 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ปาปะมิตเต วิวัชเชตวา ปเชยยุตตมะภุกเล โอวาเทจัสสะติเถยะ ปัตเถนโต อจลังสุขัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ปรารถนาความสุขที่มั่นคง พึงเว้นมิตรชั่วเสีย คบแต่บุคคลผู้สูงสุด และพึงตั้งอยู่ในโอวาทของท่าน คำว่ามิตรแปลว่า เพื่อนผู้ชิดเชื้อ คือผู้มีความรักใคร่ ประนีประนอมกันอย่างสนิทสนม การคบมิตรนั้น อาจมีได้ทั้งทางดีและทางชั่ว ถ้ามิตรดีเรียกว่ากัลยาณมิตร ถ้ามิตรชั่วเรียกว่ามิตรปฏิรูป คือคนเทียมมิตร พระผู้มีพระภาคทรงแบ่งออกเป็น4จำพวก คือ1เป็นคนปอกลอกเห็นแก่ได้ ส่วนเดียวไม่อยากให้ผู้อื่น 2 เป็นคนดีแต่พูด แต่ว่าไม่ทำหรือไม่จริงใจ 3 เป็นคนหัวประจบ เข้าลักษณะทำดีก็คล้อยตาม ทำชั่วก็คล้อยตาม หวังผลประโยชน์ ประเภทที่ 4 ชักชวนเราไปในทางฉิบหาย เช่น ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันเกียจคร้านการทำงาน คนเหล่านี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าไม่ใช่มิตร แต่ว่าเป็นดังอสรพิษ ที่จะทำให้ชีวิตเสื่อม บุคคลผู้ปรารถนาความสุขแก่ตนพึงหลีกเลี่ยงเสียให้ห่างไกล แต่พึงคบบุคคลผู้สูงสุด คือมิตรที่ดีมีศีลธรรม แนะนำให้ทำพูดคิด แต่ในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ และพึงปฏิบัติตามคำโอวาทของท่านด้วย จึงจะได้รับผลที่พึงประสงค์ เพราะท่านผู้รู้ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้า เป็นต้นเป็นผู้บอกแต่ทางดีเท่านั้น ส่วนเรื่องการปฏิบัตินั้นเราทุกคนต้องทำเอง ผลคือความสุขความเจริญก็จะมาถึง เราทั้งหลายโดยทั่วกัน เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันพระกลางเดือน มีนาคม เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง ผ่านไปเร็วนะ รู้สึกว่า เร็วนะ <laughs> นี่มาถึงกลางเดือนแล้วล่ะ บางคนบอกว่า แต่ละวันแต่ละอาทิตย์ก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะ3 วันดี4 วันค่าย5 วันดวงตก6 วันก็ ลาลูก <laughs> นี่ตอนนี้ที่วัดบ้านสวน กำลัง บูรณะศาลาโกเมน ก็เกือบจะ 100% แล้ว พูดกับท่านผอ.ทวีพูลสมบัติวันก่อนที่มาประชุม ที่โรงเรียนวัดบ้านสวน ว่าตอนนี้ ก็ที่วัดนี้ ว่างเว้นจาก งาน ฌาปนกิจศพมานานแล้ว คือ2 เดือนแล้ว เหมือนกับตันโยบาบาน เปิดโอกาสให้ได้บูรณะ ซึ่งการบูรณะตอนนี้เป็นไป เกือบจะ 100% แล้วนะถึงบอกท่านผอ.ว่า ถ้าใครนอนมาวันนี้ต่อเช้านี้ใช้ได้เลย นะสามารถใช้ได้แล้ว แต่ก็ ยังไม่มีใครต้องการ วันนั้นก็ท่านผอ.ได้ไป ทักทายยอกล้อพูดคุยกับ บุคคลท่านหนึ่งนะ บุคคลท่านนี้นี่ นามฉายาของท่านคือหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน ของบ้านสวน ท่านชอบตรวจสอบถ่วงดุล ถนัดในเรื่องของการ คัดค้านถ่วงดุล เรื่องที่เห็นว่า ท่านจะ ไม่เห็นด้วยนะ แต่วันนั้นนี่ มติส่วนใหญ่เห็นด้วย ท่านก็เลยไม่ก็ออกความเห็นใดๆนั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> ว่าถ้าท่านบอกว่าถ้าไอ้เลขนี่คือการเหลาปกติ ที่ได้ยินในความมาไม่เห็นด้วย ทีนี้ท่านพ่อทวีก็เลยพูดยอกไป อาตมาก็พูดยอกก่อนว่าโอ้ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ท่านอาจารย์ <laughs> ท่านก็บอกว่าไม่อยากให้เร่งถ้าเร่งคือการ ท่านพ่อทวีเลยก็บอกว่า นี่ ท่านมากำลัง ห้าคนอยู่พอดี <laughs> หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านก็เลยถามว่า ทำไรกับ บ่อนวดรามันว่างอยู่ว่างหลายวันแล้วนะ ไปไหมเดี๋ยวโอ้โหไม่ ผมอยู่120 ปี ถึงกินเหล้าสูบยาก็อยู่ยาวไม่แคบเลย <laughs> อันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง อ้าวท่านผู้ฟัง ก็เคยขอบคุณไปครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ก็มีอีกหลายท่านที่ว่ารวมบุญบูรณะศาลาโคเมน นี่ ไม่ได้ไปทวงที่ท่านพ่อแต่วีที่ เจอกันวันก่อนบอกว่ามีญาติโยมที่ฟังรายการวิทยุ101.75ก็ฝากเงินปัจจัยมาบูรณะศาลาโกเมนวัดบ้านสวนด้วย ไม่ทราบว่าฝากเงินสดหรือโอน มาเป็นพฤติกรรมอย่างไรก็แล้วแต่นะแต่ท่านคงจะ ไม่จ้อเลยนะ <laughs> เพราะถ้าเก็บไปเองท่านคงไม่บอกท่านบอกเองว่าเดี๋ยวก่อนอาย นะ นี่ญาติโยมก็ตั้งไกลตั้งไกลนะหญิงนี่ขอบคุณทางสถานีที่ เปิดโอกาสให้อาตมาได้มาเล่ง จะเปรามั่งเรื่องของบุญอ่านบุญมั่งเรื่องของธรรมะมั่ง เนี่ยท่านที่บริจาคมาแล้วก็อย่างเช่นว่า พระก็มีท่านก็ พระพิธีคมนามสกุลก็บัวแก้ว นี่ญาติพี่น้องก็สกุลบัวแก้วก็อนุโมทนา ท่านก็ได้ บุญกุศลเช่นกัน พระอภิรัตน์ชัยยัง นามสกุลชัยยังก็แถวบ้านนักกอ มีอยู่มาก พระณรงค์แก้วนุ้ย แก้วนุ้ยนี่ บ้านเดิมอาตมาอยู่บ่อทราย ป่าพยอมบ่อทรายหรือว่าแถวไทรหลวง มีแถวกวนนุ่นก็มาก แก้วนุ้ย โยมเป็นพระเอกวิเชียรนี่อยู่แก่ๆวัด คุณแม่แปลกบัวดวงคุณแม่แปลกบัวดวงนี่ใจบุญ ชอบทำบุญทุกรายการเลยถ้าทราบว่าวัด มีการก่อสร้างหรือ อ่านประจำปี ต่อทิ้นต่อผ้าป่าทำนู่นนี่นั่นคุณแม่แปลกบัวดวงก็ไม่ปฏิเสธเป็นคนชอบฟังธรรมนะ ชอบฟังธรรม อาตมาจัดรายการวิทยุ107.5ลงใน YouTube คุณแม่แปลกก็ได้ติดตามรับฟังอยู่สม่ำเสมอ คุณโยมจำเนกสิทธิโชติ คุณโยมโชติมาคุณมาลีคุณแม่สมบูรณ์ช่วยหนุ่ม ไม่เจอกันหลายวันแล้วคุณแม่สมบูรณ์ช่วยหนุ่มเมื่อก่อนอาตมาบิณฑบาตไส้ บ้านสวนออกเวียนมาทางผ่านร้านน้ำชา ของคุณโยมถอน แม่สมบูรณ์ช่วยหนุ่ม ก็ใช้บาตรเป็นประจำเลย นะ ตอนนี้ไม่จับสุขภาพเป็นปลื้มมั้งไม่เจอกัน หลายเดือนแล้ว นาวากาโทจักรพงศ์ นี่ กับ ทำมาเยอะเหมือนกันพอสมควร แล้วก็ คุณรดีชินสงเคราะห์ ไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ตตอนนี้ คุณครูนกภารดีเลือเทพ สอน อยู่ที่เทศบาลบ้านสวน มีหลานน้องแพรวมาเรียน ทุกวันอาทิตย์เหมือนกันที่อาตมาสอนอยู่วัดบ้านสวนนี่ คุณครูพานิชไพรัตน์ แล้วก็ลูกกอบ ลูกสาวนี่อยู่ที่ประเทศรัสเซีย ทำมาเยอะพอสมควรนะรวมบุญ คุณแม่ประคองจันข้าว คุณแม่สุมาลีช่วยเกลือ คุณแม่สุมาลีช่วยเกลือนี่ สนิทกับคุณโยมวิไลพูลสมบัติกันเวลามีงานมีการก็ ช่วยมาตลอดเลย ครอบครัวคุณแม่สงวนชัยล่อ คุณแม่สงวนก็คือ แม่ของท่านผู้ใหญ่ติมยงยุทธชัยล่อท่านก็ทำบุญมาตลอดเลยกับวัด ถือว่าเป็นอุบาสิกาคนสำคัญวันพระถ้าไม่ ไปธุระอื่นคุณแม่สงวนก็มาวัดเป็นประจำเลยเกือบทุกวันพระ พอตุดแม่เลื่อมอันนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะพอตุดแม่เลื่อมนี่ลูกหลานก็เลยทำบุญให้ในสกุลสุขศักดิ์ คุณโยมจิรพรสุขแก้ว นี่ ก็ชอบทำบุญโดยเฉพาะฝากอาตมา ไปถึงสถานีวัดลานแจเป็นประจำเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยมาคิดไม่ได้ว่า คือตอนโยมควัก บ่อยก็เลย เมื่อก่อนเอาไปอ้ายเองนะพอคิดไปคิดมา ใช่วิธีโอนว่านี่มือกล้องลานใจก็มีเด็กบัญชี ก็เลยเดี๋ยวนี้พอโยมควักก็ไม่รังเกียจแล้ว <laughs> ไม่รู้สึกว่ารบกวนหรือเสียเวลาได้แล้วควักมาได้ตลอดเลยอาตมาจะโอนได้ คุณโยมโอตเรวัดนี่โยมโอตนี่ เมื่อก่อนก็มาฝึกศาสนาพิธีกรอยู่ที่วัดบ้านสวน เป็นลูกศิษย์ของ ดีเจพันลาน เมื่อก่อนดีเจพันลานก็คือเราจักในนามสัมพันธ์ ตอนหลังท่านเปลี่ยนชื่อเป็นชนิดพลสุขแก้ว กับมาจัดอยู่ที่ท่านี้เนี่ยเมื่อ 3-4 ปีก่อนท่านผู้ฟังคงจำได้ รายการเพลงร้องเพลงเดี๋ยวนี้ ดังละแยกวง <laughs> พอตาก่อนๆมาไปจัดเปิดอะไร หวังเก้ <laughs> หวังเก้อะไรของแต่ หวังเก้ชาแนล <laughs> แต่ว่าที่ ลั่งรถยนต์เล่นติดอยู่ วัวมอกบอกข้าวยังอยู่เลย นะ นี่คุณโนตเรวัตเอียดเกรียงกับลูกศิษย์ของ ดีเจพัน เนี่ยทีมศาสนาพิธีกรของวัดสุวรรณวิชัย แต่ความจริงคุณโนตเรวัตนี่ ชอบทำบุญนะแต่ไม่ค่อยอยากให้ออกชื่อเพราะว่าอยากปิดทองหลังพระ ท่านผู้ฟังสามารถโยมโนตเรวัตนี่เวลาอาตมาให้ไปช่วยทำศาสนาพิธีกรงานต่างๆ ไม่ว่างานทำบุญบ้านงานแต่งงานศพงาน อะไรก็แล้วแต่นะ ส่งปัจจัยที่เจ้าภาพเขาให้ เนี่ยเป็นน้ำใจสิ้นน้ำใจเล็กๆน้อยๆคุณโยมจะรวบรวมเอาไว้ พอได้จำนวนมากๆก็เอามาทำบุญ ก็ไม่จำเพราะว่า วัดบ้านสวน ก็วัดอื่นมั่งหรือ โครงการต่างๆที่ ทำบุญได้นี่เป็นน้ำใจมากดีมาก ต่อไปร้าน น้ำ คำว่าร้านน้ำนี่ไม่ใช่น้ำดื่ม เปล่าๆนะ <laughs> มีกาแฟมีโอวัลตินมีน้ำมะนาวมี น้ำ ปั่น อาตมานี่เคยจ้างไม้เด็กนักเรียน โรงเรียนวันอาทิตย์ก็คือ เด็กชอบนำ เฉาก๊วยนมสดอะไรนะ เนี่ยเด็กชอบกินมากโกโก้นั่นแบบนะนวลข้าวกล้วยแค่กล้วยตอดกัน นะนวลปุ่นแก้ว ครอบครัวคุณจะล่องสุนีคุณทอง นี่โยมนาล่องนาอาตมาเอง กับเทเลอร์อยู่หาดใหญ่ เช้าเช้าถ้าวันไหนไม่ขึ้นกรุงเทพ ก็มารับอาตมาตอนบิณฑบาตเป็นประจำเลย แล้วก็รวบทำบุญมาด้วย ครอบครัวเมชีพสิทธิโชติพงศ์ นี่อยู่ ประตกวัดไม่ไกลเท่าไหร่ คุณโยมสุปราณีกรอบเป็ดพงศ์อยู่หาดใหญ่ คุณโยมสุปราณีใจบุญมาก อาตมาจำได้ ถ้าพอรู้ ว่าที่วัดทำบุญคุณโยมสุปราณีนี่จะทำตลอดเลย วันก่อนลูกบ่าวมาบวช ครับ ลูกบ่าวทำงานบริษัทฮอนด้า แต่ว่าคุณ สุปราณีหรือว่าโยมรีดนี่ทำงานอยู่หาดใหญ่ ชอบทำบุญสุนทาน คุณประจวบปุ่นแก้วคุณกาญจนาซ่อมเกี้ยวว่าน อันนี้ก็อยู่หน้าวัด โยมจวบกับมังกร กับรถได้พอฐานอยู่เป็นคนเก่าคนแก่ของวัดเหมือนกันการรวมบุญมา คุณปีคุณพรหมคง นี่ใส่บาตรมาทุกเช้าเลยบ้านน้องฝาผ้า ก็รวมบุญแล้ว ถึงดาบตำรวจช่างเวียน โยมจิมมนเทียนเดชสุข อยู่หน้าสวน คุณแม่เขี้ยวฤทธิรัตน์ คุณแม่เอมอักษรทองมีแม่เอมอักษรทองนี่พี่น้องประธานพ้องวัดแจง นะคุณแม่เอมก็ใส่บาตรอาตมาทุกเช้าเหมือนกัน ใส่ที่ บ้านโยมดาตรงนู้นที่มีแท่งน้ำท่านก็แท่งน้ำ ที่ น้องกว่าผ้าตรงนั้น คุณแม่จำปาเดชนครินทร์ คุณแม่จำปาเดชนครินทร์นี่เป็นญาติของอาจารย์มารวยอาจารย์มารวยก็อยู่ที่วัดชลประทานวัดหลวงพ่อปัญญา คุณแม่จำปานี่อยู่ประดังทุง ท่านเล่าให้ฟังเหมือนกันตอนนั่งรถไปทำบุญที่วัดลานเจบอกว่า ท่านนี่เป็นลูกของกำนัน กำนันไรมันจับท่านผู้ฟังลง คนกำนันปัจจุบันนี่ แต่คน นี่กำนันไรกำนันจบใช่ไหมที่ท่านเพิ่งเสียไปไม่กี่วัน แต่คนนั้นกำนันไรอาตมาก็ลืมชื่อแล้วแต่ คุณแม่จำปานี่จะภูมิใจในตัวปอแกบอกว่าอ๋อพอเป็นกำนันคุยกันมั่งโบกันมั่ง <laughs> ใจดีใจบุญเจ้าฟังธรรมาแม่จำปาตอนนี้ไม่ทราบฟังอยู่ไหมนะ คลื่นน่าจะจัดนะรอยเจนะเที่ยวไปหนังทุง เห็นช่วงกล้อง ดีเจทุนเจ้าจ้าก็มีแฟนรายการอยู่เที่ยวนั้นเหมือนกัน ต่อไปอาจารย์นฤทธิ์ บุญจันทร์ อาจารย์นฤทธิ์บุญจันทร์นี่อาตมา นับถือท่านมากเลย เมื่อก่อนก็เป็นอาจารย์ของอาตมานะสอนตอนเรียนมัธยมที่โรงเรียนปาปยอมพิทยาคมหรือว่าลานโย อาจารย์นฤทธิ์เป็นบุคคลที่มีอุปนิสัยดีมากอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาอ่อนหวานสุภาพ ทำศาสนาพิธีกรก็ได้ นะ ท่านเป็นคน มัธยัสถ์อยู่อย่างเรียบง่าย นะ กับคุณครูสุภาพรบุญจันทร์นี่อยู่ แก่ๆหน้าวัด แต่เวลาทำบุญนี่ทำมากทำไล่ตังทำไล่บาท นะนี่ก็อนุโมทนา ว่าท่านเห็นประโยชน์ของ การช่วยสังคมช่วยวัดว่า นี่ อาจารย์ก็ตมาน่าเคารพมากท่านนี้ คุณโยม ชูจังชู <laughs> จังชูนี่ นิดกัน แรงโป้งปังปึงปัง ทำงานเก่งเรื่องเชื่อมเหล็กโครงลังกา เกิดประสบอุบัติเหตุพลัดลังกาศาลา <laughs> ช่วงจันทร์ ของวัดบรรทรมาทิ้งแล้ว อาตมาก็เลย แรงยกไปว่างั้นนี่ บาปทีเดียวว่าปลา <laughs> จากจูกับอ้ว ว่าหน้ามันจริงเพราะว่าผม แรงเพนี่ก็ทำอะไรกว้างหูกว้างตาก็ออกคนปลาไม่ดีก็แรงมั่งเลย นะบอกว่าเนี่ยทำใจเลย ปลาไม่ดีกันบนแรง ปลาไม่แจงก็จักชิดแจงให้ปลาลังกา แต่นี่โดยเดชะบุญนะท่านว่า จากจูถึงว่าปาก แรงแบบ โป้งปังแต่ว่าใจดีนะมีน้ำใจมากนะ บอกให้ช่วยทำนู่นทำนี่หรือว่าธุระอะไรนี่ถ้าว่างจังจูไม่ปฏิเสธเลย นะครูกับโยมทูสุทิพ โยมทูสุทิพก็ เวลามาวัด สำหรับกับข้าวนี่จัดเจน เน้นจัดโดด <laughs> เหมือนท่านพ่อตะวีว่ากับข้าวนี่เต็มจานเปรียๆประจำเลยท่ามา แสดงให้เห็นว่าเป็นคน ใจบุญสุนทานบ้านอยู่ศาลานิน คุณโยมอรุณสีทอง นี่อายุมากแล้วแต่ยัง ดูดี หน้าตาป่องใสเพราะใจบุญ <laughs> ไม่จับกว้างอยู่ไหมนี่ผมบอกอายุมากเดี๋ยวน้อยใจล่ะ <laughs> ก็จริงๆอายุตันน่าจะ 70ว่าแหละมั้ง นะหรือว่าเลข8แล้วก็ไม่จับนะแต่ว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวการดูแลรูปร่างผิวพรรณวันนาดูดีคุณโยมอรุณสีทองนี่เห็นเวลา ตันชอบถ่ายรูปโพสต์ใน Facebook เนี่ยมีคนไปกดไลค์คน ชื่นชมกันมาก ก็มาคอมเมนต์นี่คือ บางคนอาจจะมองถ้าทุกคอมเมนต์นี่เหมือนว่าทุกวิพากษ์วิจารณ์แต่นี่ของคุณโยมอรุณนี่คนไปคอมเมนต์ชมมากว่าช่วยมาดูดีนะ แต่ ท่านก็ชอบทำบุญเหมือนกัน แม่เคลื่อนพันนายังใส่คำอันนี้ที่บอกว่าแควนบันเตของรายการของวัดลันเตอาตมาก็บอกว่า ให้กว้างรอยเจน่ามั้ง นะ โดยเฉพาะวันพระวันนี้อาตมาจัด แต่ว่าจัดเสาร์อาทิตย์ของวัดลันเตนี่คนแม่เกินกว้างตลอดเลยกว้างของปลาเราเอิ้นกันวัดเอิ้นกัน เรียกว่า ไม่กว้างก็คือเวลานอนหลับเท่านั้นกับเวลาไม่อยู่บ้านถ้าอยู่บ้านก็เปิดกว้างตลอดเลย ยอมเที่ยกาก้อยคงกินไม่กี่บาทนะกาก้อยวิทยุเครื่องเล็กๆ <laughs> คนไม่เกลือนพันยังนี่คนนี้ก็ทำบุญมาเกือบทุกรายการ อาตมาว่า ถ้าว่าเบียร์ของแม่เกลือนเองนี่น่าไม่พอแล้ว เดี๋ยวทำบุญวัดนู้นวัดนี้ทุกรายการเลย แต่ว่าโชคดี แต่มีโลกตัญญูกตเวที คุณมวด ประชบบางคุณ โยมที่อยู่เมืองลุงบาง คุณโยมรักที่อยู่ในลพบุรีไหม ก็ลูกท่านหลายคน <laughs> ดูแลน่าจะ ลูกน่าจะให้เบียร์มาหรือว่าเอาเบียร์คนแก่มาทำบุญกันไม่ได้เบียร์ที่ว่ารัฐบาลให้ หน้ามันนะเรา <laughs> เพราะว่าเอ็นทำไม่กาดเลยเอามาเทไหนนักหน้านะ ก็อนุโมทนา นะแล้วทำวัดอื่นด้วยนะไม่ใช่วัดบันส่วนอย่างเดียว คุณสุขสกุลตาอนุรัตน์ โรงน้ำทิพฤษ นี่ก็ ทำบุญเป็นประจำ ครูลำยองซี่แก้ว ครูลำยองซี่แก้วนี่มีส้นกล้วยง้อมกัน เวลากล้วยสุกก็เอามาไหว้พอทานเป็นประจำไหว้ปลาให้ได้ชั้น โยมจำนงซี่สุด โยมจำนงซี่สุด บุญใหญ่กล่าวก่อนนี่ยังอยู่เลย สร้างโตมู่สเตนเลส อาตมาคิดเองตอนนั้น โยมมาทำไรดีอะท่าน ว่าอยากจะสร้างสักสิ่งในพิพิธภัณฑ์ของวัดบ้านสวนนี่ อาตมาบอกว่าเอาปานนี้นะ จ้างแล้วอายุยืนยาวนานๆสักนิด จ้างโถมู่เลส ตอนนั้นก็จ้างทำที่หาดใหญ่เลย จ้างทำมา ก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทตอนนั้น นี่พอโบราณศาลาโคเมนก็โยมจำนงทำลาวสกุลซี่สุด แก่วัดนี้มีไล่ฐาน คุณแม่เกี้ยวจันติกาแก้ว นี่อยู่บ้านใจกี่กวางคุณแม่เกี้ยวก็ ทำบุญตลอด คุณโยธินปิยรัตน์น้องณัตรดี ยศวรรณน้องน้ำอ้อมน้องน้ำมนต์ฤทธิวงศ์ นี่ก็ โยมพ่อคุณพ่อคุณแม่ โยมจุ๊บเจง ก็ยกชันเป็นประจำเลย โยมชาลีนี่แก้วสั่ง นี่ปลูกข้าวสั่งยุด <laughs> วันก่อนลูกบ่าวแต่งงานนะเป็นตำรวจโกแฟด คนในคนปีแต่งทีหลังแต่ว่า เพิ่งทีนี้โยมก็พูด ลูกแต่งงาน อาตมาก็เลื่อนเล่นในเวทปรากฏว่าเลื่อนป้าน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 พอโยมมาวัดบอกโอ้ ไม่ลูกเราแต่งงานไม่ตันไม่กดไล่มั่งเลยบอกไม่เห็นบอกเห็นแต่ไม่กด อ๋อได้ไม่กดนะ บอกว่าเลื่อนป้านหนุ่มไม่ใช่รู้ว่าเคยนี่บอกอ๋อ <laughs> ทีหลัง ไม่ยกไม่มาทำบุญแล้วกันนะ <laughs> โยม แกล้งโกรธนะแต่ไม่ใจโกรธจริงนะงั้นบอกเดี๋ยวย้อนไปได้ไหมกันนั้นไปกดไล่ให้ล่ะ โยมใจนี่ ยอกนิดกัน แล้วว่าโอ้ หน้าที่ลั่งในอดก๋วยเตี๋ยวหรืออดข้าวสังยุดเดี๋ยว โยมก็ยังมากเลยแต่ว่ายังทำบุญอันนี้มันก็มาทำบุญแหละ คือที่ไม่กดไล่เพราะบางที่ท่านกว้างต้องเข้าใจว่าอาตมาเป็นพระ ซึ่งบางที่ไม่ได้ตั้งใจจริงว่าอะไรส่วนมากก็เลื่อนป้านเลื่อนป้านหรือบางที่ มันไม่เหมาะกับพระเราใช่ไหม บางที่ รูปมัน ไม่ มันงามสำหรับทางโลกแต่ว่าทางธรรมเลยแล้วมันไม่เรียบร้อยก็ป้าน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  แต่ถ้าเป็นข้าวจ้านได้ ข้าวจ้านนะไม่ใช่ข้าวจ้านถ้าเป็นข้าวจ้านบ้านเมืองเรื่องความรู้ได้อันนั้นก็ไม่ปลื้ม คุณครูปลาดคุณครูจุรีเรียกครูจุย ครูจุยนี่แหละดวงแม่นนะวันก่อน ลูกเจ้บ้านไก่รุ่น แหล่จับยามซ้ำตาห้าปอบเลย คุณจุรี อ่านสุขภาพนะเวลายกชันมาวัดแล้วก็ทำบุญเป็นประจำอยู่แก่วัด ยังมีหลายคนหลายท่านท่านผู้ฟัง ก็คงออกชื่อออกนามไปหมดแต่ นำชื่อมากล่าวทั้งหมดเวลาคงจะไม่พอก็ไม่ได้แรงธรรมาเลยเอ้า วันนี้แรงธรรมามั้ง ชีวิตของเรานี่คือต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ที่บอกว่า บอกบุญสร้างศาลาโกเมนก็ถือว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของมนุษย์เราทุกคน เพราะ เราไม่แน่ว่าได้ใช้วันไหนไม่วันนี้ก็ต่อเจ้าต่อรือต่อเรื่องเดือนหน้าปีหน้าแต่ภายในชาตินี้แหละ ถ้าไม่ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย ต้องได้ใช้แน่ๆ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นญาติกัน ไม่โดยสายเลือดก็โดยสายธรรม สำคัญที่สุดคือเป็นเพื่อนร่วมโลก เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึงอยู่กันอย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็มีความเมตตาต่อกัน นะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนี่วันก่อน มีโยมคนหนึ่งเจอจึก เป็นนักร้องเหมือนกันเนี่ยชอบข้อเพลงที่ท่านี่วันก่อน ไม่ใช่วันก่อนเลยนั่นแหละหลังๆมาจับอย่างข้อเลยไหมกว้างรายการไปอยู่รอยเจน่าประจำเหมือนกัน เดินจาก โน่นน้องกว่าป้าไปปากคลองอาตมาตา เจอตอนบิณฑบาตวัวรุง ถ้าว่านั้นโยมจึกเดินไปได้ บอกอ๋อดูไป ต่อคิวเด้อ น่าจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคิวของอะไรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหม บัตรคนจนคนรวยบัตร อะไรที่เขาแจกเบี้ยนะ เรื่องว่าไปเลยตีห้าว่า พอไปถึงนี่คนที่ขี่รถ คนที่นั่งรถ เขาว่าเขามาตี 4 คอยถึงขนาดจนได้คิวเวลา 10 โมงโอ้นี่แสดงว่า เรื่อง การบริการประชาชนเรื่อง ของเบี้ยของตังเรื่องการครองชีพนี่จำเป็นนั่นก็นะแต่ว่าเนี่ยรัฐบาลก็ให้ความสำคัญ นะ เอาทีนี้ที่จะแลงวันนี้คือพูดในวันประชุม เมื่อวันที่ 10 มีนาที่ผ่านมานี่ประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่ศาลาสร้างสุข ท่านผู้ฟังหลายคน ก็อยากจะรู้ บางคนโดยเฉพาะท่านพระวิเชียรชุมทองนี่ท่านสนใจเรื่อง ความสำคัญ ของวัดบ้านโรงเรียนชุมชนสังคมท่านเป็นคนที่ มีน้ำใจมีคุณธรรมไม่นิ่งดูดาย รับฟังปัญหาแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาเอาความรู้ที่มีประสบการณ์ต่างๆมาเพื่อแพร่แบ่งปันประจำทุกวันพระเลย วันนั้นการประชุมประเด็น แรกที่พูดก็คือว่าญาติโยมภูมิใจว่าลูกหลานของชาวบ้านสวนนี่เก่งมีคุณภาพ อาตมาก็รับรองได้ เพราะว่าประจักษ์หลักฐานเวลา เด็กบ้านเราไปประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการ ทางการศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด นี่กำลังจะไประดับภาคแล้ว ก็ถือว่าได้เรียนได้รางวัล ทีนี้ นอกจากความสามารถแล้ว กิริยามารยาทเด็กก็ดี เนี่ยคุณครูที่โรงเรียนก็บอกว่า พ่อก็พูดว่าเด็กเดี๋ยวนี้เริ่มมีจิตอาสามากขึ้น ไม่ก่อเหตุแก่ตัวอย่างเช่นว่าการปัดกวาดโรงเรียนทำความสะอาดไม่ต้องใช้ก็ทำ แต่เมื่อก่อนนี้ต้องใช้ต้องบังคับต้องจัดเวรกันต่อทำ อาตมาก็เลยบอกว่านี่แหละเป็นผลที่ว่าเราส่งเสริมให้เด็กได้ศึกษาวิชาศีลธรรมโดยเฉพาะอาตมาจะไปสอนทุกวันพุธ โรงเรียน โยเกวัดทุกวันอาทิตย์ก็เด็กได้มาเรียน ศาสนา ได้มาเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องกิริยามารยาทต่างๆแล้วเด็กของเรามีความสามารถนะ ทำหน้าที่ศาสนาพิธีกรรมพิธีกรได้ถ้าเราฝึกให้ดี อาตมามั่นใจเลยที่สอนมานี่ แล้วก็บอกว่าให้ความหวังอาตมาให้ความหวังของ ญาติโยมผู้ปกครอง โรงเรียนของเรานี่ มี ถึงป.6 ใช่ไหม วันก่อนไปประชุมที่ศาลากลาง วัฒนธรรมจังหวัด ก็เลย ในที่ประชุมมันนะ มี ปลาวเดินด้วยมีความเห็นมาที่รวมกันว่าน่าจะข้อโควต้าได้ สอบของวันอาทิตย์ของวัดบ้านสวนนี่ ข้อโควต้าแบบนั้นคือผู้ปกครองมีความหวังว่าอยากให้ลูกเมื่อจบป.6แล้วได้เข้าโรงเรียน ระดับจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นสตรี โรงเรียนจังหวัดพัทลุงหรือโรงเรียนอุบลรัฐ นะ อยากจะให้โควต้าหรือสิทธิพิเศษบาง โดยพิจารณาจาก คุณธรรมจริยธรรมของเด็ก เด็กมันอาจจะดีนี่ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เรียนเก่งหรือว่า ไม่มีความสามารถด้านอื่นแต่ว่าขอให้มีคุณธรรมดี เนี่ย ผู้ปกครองถ้าเกิดว่าได้ในส่วนนี้นี่ ก็จะ คงจะ มีความสบายใจ แล้วก็อยากให้เด็กได้ เรียนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เป็นการส่งเสริม ที่บอกว่าเด็กนักเรียนของเรามีความสามารถการันตีได้เลยว่า เวลามีงานบวชนี่ นักเรียนของเรานี่สามารถเล่นกลองยาวได้นะ แล้วก็ รับมาหลายงานแล้วท่านกวางตอนในบวชลูกบวชหลานสนใจก็มารับกลองยาวของนักเรียนบ้านสวนได้นะ จริงๆเรามีมากหลายอย่าง โอ้เวลาไม่เพียงพอท่านกวางที่จะพูดเรื่องอีกหลายเรื่องเลยแต่ไม่ปลื้มนะเอาไปตามกำหนดที่ได้วางเอาไว้ก็คือ เนี่ยที่6ว่าล่ะแก่ที่7ล่ะ ก็ตัวเดียวก็พบรายการข่าวสารทางบ้านเมืองต่อ ก็อนุโมทนาบุญที่ท่านได้รับฟังมาตั้งแต่ต้น ขอให้ท่านมีสุขภาพกายที่ ดีสุขภาพจิตที่สดชื่นแจ่มใสคิดหวังสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงมีความสำเร็จและอย่าลืม วันที่10 เมษายนมารับประทานอาหารรวมกัน มาทำบุญที่โรงเรียนวัดบ้านสวน วันนี้ ก็ลาไปก่อนเจริญพรทุกคนทุกท่าน ท่านสาธุชน